สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์ vip ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงให้เนาะนะครับผมก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะสำหรับแนวทางวันที่สามสิบ เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ มาดู ลาวสตาร์กันก่อน วันนี้ลาวสตาร์ก็เข้าเนาะวิ่งโลดนะครับ เรามาตามกันต่อสำหรับ ลาวสตาร์ vip วันนี้เลขเด่นก็ไปกับชุดวิน เก้าห้า สี่ แปดศูนย์ เก้าห้าสี่แปดศูนย์นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมจับให้ผมจับให้ที่ เลขเด่นนะครับ เก้ากับห้าเน้นที่เลขห้า จอที่ห้าสี่ ห้าแปด แล้วก็ห้าศูนย์ นะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ จะไปที่แปด ห้าศูนย์ แล้วก็ แปด สี่ห้า ครับ สำหรับ Star vip นะครับ ใครเล่นเลขเก้านะครับ ก็จับ เก้าสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ นะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ ผมเน้นที่ให้ ห้าศูนย์ นะครับ คือชุดนี้นะครับ ที่ใครต้องการตัวอื่นก็ จับเอาในชุดวินเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวกาชาด ลาวกาชาดวันนี้ผมให้ชุดวิน สองสามสี่ศูนย์แปด นะครับ สองสาม สี่ศูนย์แปด เลขเด่นผมให้ที่สองกับสามนะครับเน้นไปที่เลขสอง จับที่สองสี่ สองศูนย์ แล้วก็สองแปด ส่วนสามตัว จับไปที่แปดสี่สอง แล้วก็ ศูนย์ แปดสองนะครับ ส่วนท่านใดต้องการเล่นเลขเบิ้ลนะครับให้เอาเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับ ผมเน้นที่เลขสองนะครับก็จับที่สองสี่ ก็ตัวระวังก็คือสองแปดเนาะ ก็ สามชุดนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ กลับไปกันต่อที่ ดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip นะครับเป็นของวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ครับก็คือเข้าวันใหม่นะครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีคือผลออกแล้วนะครับ ชุดวินผมให้ที่ สามสี่ สองศูนย์เจ็ด นะครับสามสี่สองศูนย์เจ็ด เลขเด่นผมเน้นให้ที่ เน้นที่เลขสี่นะครับก็จับที่ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สามตัวเจ็ดสี่สอง แล้วก็ศูนย์ สี่สอง กาชาดกับดาวโจนส์มันได้ตัวเดียวกันเลยเนาะ ไม่แน่นะครับ เลขเด่นมันชอบมาด้วยกันด้วยนะครับสี่สองระวังด้วยนะครับ สามตัวจับไปชุดนี้นะครับเจ็ดสี่สอง ครับก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกก็มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้น การนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สามสิบ เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ